สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาพบกับสูตรจาวิกนะเราไม่ต้องสลับหน้าไปมาให้มันยุ่งยากเราสามารถสแกนไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้เลยเราจะได้รู้ว่าอัตราการแตกมันจะเพิ่มหรือมันจะลดเท่าไหร่ อ่ะ ซื้อ free spin แล้วจ้ะ750เดี๋ยว เราจะมาดูนะว่าแตกหรือเปล่า ตอนนี้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่66 65 64อ่ะกดเริ่มก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตาแรกก็มาแล้วเอาไหลยาวๆไปเลยจ้ะ10คู่ไปเลยจ้ะ มาเป็นวายคู่เลยเด้อ คูณ12ด้วยอ่ะดูสิตาแรกได้เท่าไหร่ มาดูกัน โอ้โหคูณ6อีกแล้วว่าทุกคนมาดูกันเร็ว ใครไม่มีเงินก็ซื้อ free spin ไปเลยทุกคนบาทหนึ่งก็ซื้อได้75บาทได้ไป912นะจ๊ะตาแรกจ้ะโอ้โหตาที่2คิวเต็มหน้าไปเลย4แถวติดๆไปเลยจ้ะ ไอ้เจคู่อีกโอ้โหวายวายวายเต็มหน้าไปเลยจ้าคูณ12อีกได้เท่าไหร่เนี่ยตาเนี่ย เรามาดู โอ้โหเต็มหน้าไปเลยจ้า คูณ12ละเราจะได้เท่าไหร่เนี่ยเรามาดูกันได้เทียนอีกอุ้ยตัวเพลงตัวเพลงทุกคนตัวเพลง อันนี้เราจะได้ไปเท่าไหร่เนี่ย1,212 บาทโอ้ยเราซื้อ free spin เราแบบไม่ขาดทุนด้วยเรารับประกันสูตรตัวนี้ได้เลยทุกคน ก็ใครที่สนใจนะก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะทุกคนรับประกันซื้อ free spin ไม่ขาดทุนแน่นอนอ่ะเหลือ2หมุน2 free spin 1 free spin ละโอ๊ย โอ๊ยให้มา12 บาทให้มาทำไมเนี่ยเก็บไปซื้อนมเถอะ โอ๊ยตอนนี้เราจะได้ไหมโอ้โหหมดไปกันหมดแล้วนะคะทุกคนก็เราได้เบ็ดเสร็จอยู่ที่ 2,151 บาทก็ใครที่สนใจสูตรตัวนี้นะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเรารับประกันนะ ว่าซื้อ free spin แล้วแตกจริงๆ